ทำเขมรถึงกับอึ้ง อ้าปากค้าง หลังไทยข้ามหัว ลุยปิดดีลซาอุสำเร็จ สั่งทันที มันสำปะหลังอัดเม็ดจากไทย 30,000 ตัน และจะรุกอีกแสนตันปีหน้า ฟันกำไรเงินพันล้านให้ไทย ส่วนเขมรน่ะเหรอ ก็ได้แต่นั่งมองมันเน่าคาไร่ โดยก็ต้องบอกว่าศึกนี้ไทยทะยานเหนือฟ้า ขณะที่หมาวัดอย่างเขมรกำลังดำดิ่งสู่นรกจริงๆครับ เพราะหลังปิดด่านแค่ 4-5 เดือน แต่เสียงร้องไห้ของเกษตรกรเขมรก็ดังระงมไปทั่วทุ่งจนแทบจะเป็นสายเลือดแล้วครับ เพราะภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือโศกนาฏกรรมทางเศรษฐกิจที่โหดร้ายที่สุด เมื่อมันสำปะหลังพืชเศรษฐกิจหลักที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชากำลังเน่าเสียคาไร่ และกองพะเนินเทินทึกเป็นภูเขาขยะอยู่ในโกดัง เพราะไม่มีที่ระบาย ทำไมนั่นเหรอครับ ก็เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมากัมพูชาเอาความหวังกว่า 70% มาฝากไว้ที่จมูกคนไทย พึ่งพาแต่ตลาดบ้านเราพอเกิดเหตุปะทะที่ช่องบกจนไทยตัดสินใจปิดประตูตายตูมเดียว ทุกอย่างก็จบเห่ จากที่เคยขายได้กิโลละ 0.15 ดอลลาร์ ตอนนี้ดิ่งนรกเหลือแค่ 0.08 ดอลลาร์ เป็นราคาที่ต่ำตราม จนชาวไร่บอกว่า ยิ่งขุดยิ่งเข้าเนื้อ สู้ปล่อยให้มันเน่าตายคาดินไปเลย ยังเจ็บตัวน้อยกว่า คิดดูสิครับ รายได้หายไปกว่าครึ่ง จากเดือนละพันกว่าเหรียญ เหลือไม่ถึง 500 หลายครอบครัวต้องลดมื้อกิน เลิกจ้างลูกหลาน และแบกหนี้ท่วมหัวจนใกล้ล้มละลาย พอจะหนีไปพึ่งเวียดนามก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้ เจอเล่ห์เหลี่ยมพ่อค้าเวียดนามฉวยโอกาสกดราคาต่ำกว่าไทยเกือบ 20% แถมค่าขนส่งอ้อมโลกก็แพงขึ้นเท่าตัว สุดท้ายขายไปก็ขาดทุนยับเยิน แต่ในขณะที่เพื่อนบ้านกำลังจมกองทุกข์อยู่กับมันเน่าๆ ประเทศไทยกลับไม่สนโลก เราบินข้ามหัวไปเจอขุมทรัพย์ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ล่าสุดรัฐมนตรีศุภจี พาไทยบุกทุบด่านทะเลทรายซาอุดิอาระเบีย ปิดดีลมันสำปะหลังอัดเม็ด 30,000 ตัน และจ่อกวาดอีกเป็นแสนตันในปีหน้า เปลี่ยนมันสำปะหลังให้กลายเป็นเงินพันล้านเข้ากระเป๋าไทยเพียวๆ โดยที่กัมพูชาได้แต่มองตาปริบๆ และจากวิกฤตของคนอื่น ตอนนี้เองครับ มันก็กำลังกลายเป็นโอกาสทองของไทย เพราะมาล่าสุดครับ สดๆร้อนๆกันเลย ได้มีการรายงานว่า ไทยกินเรียบปิดดีลซาอุเรียบร้อย หลังไทยขยายความร่วมมือซาอุสั่งมันสำปะหลังอัดเม็ดจากไทยเพิ่ม 30,000 ตัน ตั้งเป้าปีหน้าสั่งเพิ่มอีก 100,000 ตัน โดยด้านนางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หารือกับบริษัทอารัสโก ผู้นำด้านความมั่นคงทางอาหารของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งได้สั่งซื้อมันสำปะหลังอัดเม็ดจากไทยเพิ่ม 30,000 ตัน หลังทดลองนำเข้ารอบแรกและพอใจคุณภาพ โดยตั้งเป้าปีหน้าจะนำเข้าเพิ่มอีก 100,000 ตัน พร้อมเปิดโอกาสขยายความร่วมมือสินค้าเกษตรและอาหารหลายประเภท ทั้งอาหารสัตว์ ผลิตภัณฑ์แปรรูปและสินค้าอาหารฮาลาลซึ่งซาอุดิอาระเบียมีความต้องการสูง อีกทั้งยังหารือแนวทางต่อยอดด้านปศุสัตว์ นวัตกรรมเกษตร และโอกาสส่งออกของไทยในตลาดตะวันออกกลาง โดยซาอุดิอาระเบียถือเป็นคู่ค้าสำคัญ และเป็นตลาดศักยภาพสำหรับสินค้าเกษตรอาหารไทยที่ยังเติบโตได้อีกมาก นอกจากนั้นรบมพาณิชย์ยังได้นำทีมเยี่ยมงานไทยฟู้ดวิลเลจชูอาหารไทยสู่ตลาดซาอุดิดี ในเทศกาลอาหารใหญ่สุดของประเทศ เปิดโอกาสผู้ประกอบการรุกตลาดตะวันออกกลาง งานไทยฟู้ดวิลเลจในเทศกาลซาอุดิฟีดฟู้ดเฟสติวัล 2025 ที่กรุงริยาดปีนี้ ไทยได้รับเกียรติเป็นประเทศเกียรติยศ พร้อมจัดแสดงศักยภาพสินค้าอาหารไทย ตั้งแต่ผลไม้ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป จนถึงเมนูยอดนิยมที่ได้รับความสนใจสูงจากชาวซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญในการขยายตลาดอาหารไทยสู่ตะวันออกกลาง โดยนางสุปจีได้พูดคุยกับผู้ประกอบการเพื่อรับฟังปัญหา และย้ำการสนับสนุนด้านการค้า การนำเข้าส่งออก และการแก้ไขข้อจำกัดต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ขณะที่บูธไทยเป็นหนึ่งในจุดเด่นของงาน สะท้อนความต้องการสินค้าอาหารไทยที่เติบโตต่อเนื่อง และเป็นสัญญาณที่ดีต่อการส่งออกในอนาคต โดยผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ยังได้เข้าพบหารือกับดรมาจิด บินอับดัลละ อันกาซาบี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นรัฐมนตรีอาวุโสผู้ทรงอิทธิพล และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการเศรษฐกิจของซาอุดิอาระเบีย เพื่อหารือแนวทางยกระดับความสัมพันธ์ทางการค้าและเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ
ใช่แล้วครับ สุดจริง ๆ และยังไม่จบเท่านี้นะครับ เพราะต่อมาด้านสุภจียังนำทีมพาณิชย์ถกรัฐมนตรีพาณิชย์ซาอุดิอาระเบียเห็นพ้องยกระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ และการค้า 2 ประเทศ ดันไทยเป็นแหล่งความมั่นคงอาหารให้ซาอุดิอาระเบีย ร่วมมือสาขาบริการ ทั้งท่องเที่ยว อาหาร สปา บริการสุขภาพ พร้อมหนุนวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย คศ 2030 โดยซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศแรกในตะวันออกกลางที่ตนเดินทางมาเยือนหลังรับตำแหน่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของซาอุดีอาระเบียต่อไทย โดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกระชับความร่วมมือในฐานะพันธมิตรระหว่างภูมิภาค ที่เริ่มจากความเชื่อใจท่ามกลางความท้าทายของเศรษฐกิจโลก โดยวางเป้าหมายให้ซาอุดีอาระเบียเป็นประตูการค้าสู่ภูมิภาคตะวันออกกลาง และกลุ่ม GCC โดยในการหารือครั้งนี้รัฐมนตรีซาอุดีอาระเบียได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการส่งเสริมสินค้าไทยในตลาดซาอุดีอาระเบีย และพร้อมสนับสนุนการนำเข้าสินค้าคุณภาพจากไทย เช่น ข้าว อาหารฮาลาล วัตถุดิบด้านอาหารและผลไม้ รวมทั้งพร้อมหารือกับไทยถึงมาตรฐานสินค้า เพื่อให้ไทยสามารถผลิตสินค้าได้ตรงกับความต้องการ และเห็นว่าไทยสามารถเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารให้แก่ซาอุดีอาระเบียได้ ขณะเดียวกันซาอุดีอาระเบียยังให้ที่ดินติดตั้งบูธไทยวิลเลจเป็นการถาวร เพื่อส่งเสริมและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสินค้า และบริการของไทยในตะวันออกกลางด้วย ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะจัดทำแผนงานความร่วมมือด้านบริการ ในสาขาที่ไทยมีศักยภาพ เช่นการท่องเที่ยว ร้านอาหาร สปา และบริการด้านสุขภาพ รวมทั้งความร่วมมือด้านแรงงานมีฝีมือ อาทิ พ่อครัว พนักงานในสาขาท่องเที่ยว โดยไทยพร้อมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ ตลอดจนสนับสนุนแรงงานมีฝีมือเข้าไปช่วยพัฒนาซาอุดีอาระเบีย ให้บรรลุตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ซาอุดีอาระเบีย คศ 2030 ซึ่งเป็นนโยบายหลักของประเทศในปัจจุบันที่กำลังพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ลดการพึ่งพาน้ำมัน และให้ความสำคัญกับภาคการท่องเที่ยว นางสุภจีกล่าว โดยสำหรับปี 2567 ซาอุดีอาระเบีย ครองตำแหน่งคู่ค้าอันดับที่ 19 ของไทยในตลาดโลก และเป็นอันดับที่ 2 ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ด้วยมูลค่าการค้ารวม 7,757.03 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นการส่งออก 2,856.68 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นำเข้า 5,900.36 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในช่วง 9 เดือนปี 2025 การค้าระหว่างกันมีมูลค่า 5,815.82 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นการส่งออกของไทย 1,949.00 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการนำเข้า 3,861.61 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยสินค้าส่งออกสำคัญได้แก่ 1. รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ 2. ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ 3. ผลิตภัณฑ์ยาง 4. อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป 5. เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ และสินค้านำเข้าสำคัญได้แก่ 1. น้ำมันครูด 2. ปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืชและสัตว์ 3. เคมีภัณฑ์ 4. สินแร่โลหะอื่น เศษมัทะและผลิตภัณฑ์ 5. ก๊าซธรรมชาติ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย daily drama